โดยความรู้สึกแล้วบางครั้งนะฮะนักกีฬาเยาวชนที่เป็นเรียกว่าโตขึ้นมานะผมต้องบอกไงฮะบางครั้งตัวผู้ใหญ่เองก็จะไม่เข้าใจเด็กๆเหล่านี้ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาพอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยเขาดูสื่อต่างๆเขาก็มีความคิดเริ่มที่จะมีความคิดของตัวเขาเองฮะแล้วก็เลยบางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่เลยจะมองว่าเด็กๆเนี่ยที่โตขึ้นมาเนี่ยบางทีดื้อนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ดื้อหรอกครับเขาแค่มีความคิดใหม่ดังนั้น โค้ชที่จำเป็นจะต้อง train นักกีฬาวัยรุ่นผู้ปกครองนะครับที่เด็กๆโตขึ้นมาแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วอะสิ่งสำคัญครับปรับ mindset ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้ใหญ่ย่อส่วนเขาเป็นเด็กๆที่คิดแบบวัยรุ่นครับเหมือนกับสมัยก่อนนะที่โค้ชเองผู้ปกครองเองเคยเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีอารมณ์นี้เหมือนกันดังนั้นนะครับเวลาจะ train เขาฝึกเขาคุยกับเขาเข้าใจครับเข้าใจเขาครับในสิ่งที่เขาเป็นครับเพื่อที่จะได้มีความสุขกับการ train นักกีฬาเหล่านี้และเดินไปกับเขาครับผม